เหล็กไหลถ้ากลมก็จะยาวจะกลมลักษณะอย่างนี้แหละครับจะรังเหล็กไหลก็จะเกิดมาเป็นลักษณะกลมๆอย่างนี้ภายในรังนี้ก็มีเหล็กไหลอยู่นะครับเนี่ย ภายในรังนี้ก็มีเหล็กไหลอยู่ข้างในครับ ผมก็เลยถ่ายทำให้ได้ดูกัน ครับในภายในรังนี้ก็มีเหล็กไหลอยู่ข้างในแล้วภายในรังของเหล็กไหลเนี่ยก็จะ มีสนิมและเหล็กไหลอยู่แล้วก็ จะเกิดปฏิกิริยาทางเคมีการย่อยสลายของเหล็กไหลเนี่ยเกิดจากในรังเนี่ย พอเกิดจากในรังนี้รังเหล็กไหลเนี่ยจะโตขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้ามันฝังอยู่ในดิน โตขึ้นแต่มันไม่ฝังอยู่นอกดินเนี่ยมันก็จะไม่โตเพราะเหล็กไหลไหลมาก็จะผ่านออกมานอกรังเลย แต่ถ้ามันฝังอยู่ในดินรังเหล็กไหลก็จะโตขึ้นเรื่อยๆเพราะเหล็กไหลนี่จะเล็กลงเรื่อยๆนะครับเพราะถูกสนิมกัด กัดก่อนนี่เขาเรียกว่าปฏิกิริยาที่มี จากที่เกิดจากจากการ เกิดเหล็กไหลเหลวนั่นเองครับ และเหล็กไหลเหลวตัวนี้ครับที่จะมาใช้กับสิ่งที่มีชีวิตครับ ผมก็เลยมาถ่ายทำว่านี่คือภายในสมมุติว่าเรามองไปจากข้างในเนี่ยตรงนี้มันเป็นรังของเหล็กไหลหุ้มอยู่ ภายในรังนี้ก็คือมีเหล็กไหลอยู่ข้างในที่รังนี่มันไม่ใช่รังตายนะครับเพราะรังเปียกๆชื้นๆอย่างนี้ก็คือเหล็กไหลที่แบบ เอ่อ แบบ ยังไม่ตายคือมีเหล็กไหลอยู่ข้างในมีเหล็กไหลแบบ ไหลผ่านอยู่มีเหล็กไหลเหลวไหลผ่านอยู่ข้างที่ว่าไหลออกมาอยู่ตลอด เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้แหละครับไอ้ตัวเหล็กไหลเหลวที่เกิดจากปฏิกิริยาทางตัวนี้เลยสิ่งที่มีชีวิตนำมาใช้ได้ ครับแต่ถ้าเป็นเหล็กไหลเหลวที่ไม่ใช่แบบ ใช้กับความร้อนก็คงจะทำเป็นแปรรูปทำให้เป็นดาบเป็นปืนเป็นขวานหรือทำเป็นชิ้นส่วนรถ อะไรต่างๆงั้นนั่นคือกรณีหนึ่งแต่กรณีนี้ก็คือ เหล็กไหลเหลวที่เกิดจากปฏิกิริยาทางเคมีนั่นเองคือการย่อยสลายของสนิม สนิมที่อยู่ภายในเหล็กไหลจะเป็นตัวย่อย ย่อยไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเหล็กไหลนี้จะหมดจากในราง เท่านั้นแหละครับถึงจะ ไม่มีการย่อยเพราะฉะนั้นเพราะ เพราะภายในรางทั้งหมดอย่างที่ผมบอกว่าอย่างครั้ง ไอ้เหล็กไหลอันก่อนผมบอกว่า เหล็กไหลนี่ก็จะเหลือแต่โพรงเปล่าๆกับสนิมที่ตกค้างอยู่ข้างในแต่ตัวเหล็กไหลเองสามารถซึมผ่านออกมาข้างนอกได้ เพราะเหล็กไหลนี่เป็นเหล็กที่สามารถไหลผ่านของแข็งได้อย่างที่ผมบอก เพราะฉะนั้นถ้าเป็นกระดูกเหล็กไหลก็สามารถไหลผ่านได้ถ้าเป็นแบบ โลหะเกี่ยวกับฟันอะไรนี้ก็เหล็กไหลก็สามารถที่จะไหลผ่านได้เพราะเหล็กไหลสามารถไหลผ่านของแข็งได้อย่างที่บอกผมบอกแม้แต่รังของเหล็กไหลเนี่ยที่เป็นของแข็งเหล็กไหลก็ยังสามารถไหลผ่านได้ครับ นี่คือความแปลกของเหล็กไหลว่าสามารถเหล็กไหลถึงไหลผ่านได้ รังเหล็กไหลเนี่ยสามารถถ้าถ้าหากว่ามันเป็นรังแบบเอามาวางธรรมดาก็เป็นตุ่มเป็นไหได้เลยนะครับถ้าเป็นเหล็กไหลใหญ่ๆคือว่าเหล็กไหลหมดแล้วเนี่ย เพราะว่ามันมีโพรงขนาดเท่ากับเหล็กไหลที่ตอนฝังอยู่ครั้งแรกเนี่ย โพรงจะใหญ่เท่านั้นถ้าเหล็กไหลข้างในนี่ใหญ่เท่ากับโอ่ง รูของเหล็กไหลที่เหลืออยู่ข้างในนี้ถ้าเราทุบกระเทาะออกมาก็คือเท่ากับโอ่ง ถ้าหากว่าเท่าไหก็คือ ใหญ่เท่าไหนั่นเองแต่ถ้าหากเอาว่า เท่าโอ่งนี่ก็มาทำแทนโอ่งได้เลยคือเอาน้ำใส่และไม่รั่วเพราะเหล็กไหลรังเหล็กไหลนี่เป็นของแข็งนะครับ ให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ฟังไว้ให้ดีนะครับสิ่งที่ผมพูดนี่คือศาสตร์เหล็กไหลนะครับเป็นศาสตร์ที่น่ากลัวเป็นศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่มากเป็นวิทยาศาสตร์โบราณ ที่นับเป็นพันๆปีหรือจะหมื่นปีที่พูดรู้เรื่องเหล็กไหลกันมาเนี่ย ผมก็เลยมาพูดให้ฟังว่าเพราะว่าผมมีอยู่ผมศึกษาอยู่แต่ผมพูดมานี่ไม่ทราบว่า ทั้งชีวิตเลยนะครับแต่ก็ไม่มีใครเชื่อผม ว่าเหล็กไหลมันมีอยู่ เป็นเป็นจริงอย่างที่ผมพูดเพราะคนน่ะฟังไม่เข้าใจในสิ่งที่ผมพูดผมถึงบอกว่า นักโลหะวิทยานี่ครับนักที่เกี่ยว ศึกษาเกี่ยวกับเหล็กเนี่ย น่าจะมีใครถ้านำเอาเหล็กไหลชิ้นนี้ไปวิจัยผมว่าเหล็กไหลมันน่าจะหาได้นะถ้ามันมีถ้ามันมีอยู่บนโลก เป็นสูตรเหล็กก็น่าจะทำขึ้นมาได้ นอกจากว่าเหล็กไหลนี่จะเป็นยานต่างดาวอย่างที่ผมพูดเราจะหาไม่ได้ครับสวัสดีครับ